โอ้โห
เอ้ยเอาข้างบนดิ
ควิกฟอร์สดีกว่าไหม
ฟอส ไว้ไม่ทัน
ไอ้นี่คือ damage เพิ่มขึ้นเมื่อเราอยู่ใกล้เตียง
ไม่เราได้คือคอร์ส
เออดี
สวย เจนหนึ่งเดมอนเจนหนึ่งโอเค
I love it
แต่ว่าดีอยู่ในเดมอนเจนหนึ่งแต่กูรู้สึกไอ้ที่นี่โง่แน่นอน
ก็โง่อยู่แล้วป่ะ
อาเชอร์มาใส่ skin อย่างเงี้ย ที่เวลาเล่นเวลาเล่นเอาควิกฟอร์สมาแม่งคือแบบ แม่งจะ drop อะไรให้วะจะผิดน่าจะ drop
damage กับเกาะ
เออมาให้คือแบบ มันก็ดีนะแต่แบบคือกูต้องการ ของอัพบ้านก่อนอะ
ว่าไงเพื่อน กูหิวตีน มาดิ
แป้ง
ตายตามมือ I am stronger
ว้าว กูแข็งแกร่ง
เจ็ดเคใครวะ ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยต้นไม้เหี้ยไปบอกกูแข็งแกร่ง
ต้องลองดูอะ
เนี่ย มึงอยากไอ้คำว่าแข็งแกร่งของมึงอะจะได้ยินเขาว่าขยะนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเดินมาบ้านคนเนี่ย เอ้า กูเห็นไอ้แพรสับไอ้เหี้ยไอ้แพรสับกลางอากาศ
ไม่ไม่คือกูตกไปแล้วไงกูเลยสับไปเลยเลย
อืม
กูชอบกูชอบตอนมันสับมันเท่ดีนั่นแหละ
กูเล่นฮันนาละเวลากูเล่นฮันนากูเกลียดเกลียดเล่นฮันนาตรงแค่ตรงจุดเดียวเว้ย แม่งตรงสับเนี่ยแหละเหี้ยแม่งคือแบบอยู่กลางอากาศแล้วคือแบบมันเลือกกับจะสับดีไหมวะไม่สับ
สับไม่เท่อะกูชอบตอนมันสับ
เฮ้ยมามา
ไอ้นี่แค้นกูปะเนี่ย กูตีเฮี้ยนี่ตายไปรอบหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ไปป่ะเจไปกลางมันป่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งไปละ
ไปด้วยดิไปด้วยไปด้วยดอบ
เหี้ยกลางโอ้ยกลางโถมเยอะจัดสีเขียวเยอะเนี่ยสีแดงดิ เฮ้ยสีเขียวดิสีเขียวอยู่เต็มเลย
เรา เรากูด้วยเรากูด้วยเรากูด้วยมาไม้สัตว์ไงยัดมาเปรี้ยวเฮียมา มาสักคนดิยัดแม่ เฮ้ยเฮียหลังกูหลังกูหลังกูไอ้เฮียหลังกู
มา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  มาถอย
แตก
มามาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้ห่าฮันนาเมื่อกี้ไม่สับเฮ้ยไอ้เหี้ยฮันนาเมื่อกี้ไอ้สัส
นานา
แต่เมื่อกี้มันสับแต่มึงไม่ตาย what
เออแต่กูไม่ตายนะ
เชี่ยบัก
<laughs>
ไม่แปลว่าจังหวะนั้นน่ะจะเป็นจังหวะสับพอดีเว้ยแบบจังหวะที่กำลังจะสับอะแล้วแบบเลือดเต็มพอดีเว้ย
ใช่กระจอยควาย
ไอ้เหี้ยยูซีแฮก
ไหนตัวไหน
เนี่ย มาหน่อยมาหน่อยผม
สีไหน
มามามาหน่อยมาหน่อย มามา support หน่อยเร็วเร็วเร็วไม่ทันละ
สีไหนล่ะไอ้เหี้ยมึงบอกกูดิจะได้
ก็สีเขียวไง
report
ยู ซี อ่ะ ก็บอกอยู่ว่า ยู ซี สีเขียว
อ่ะ report ละ
เคี้ยแม่งตีรัวจัดเลยแล้วตีโคตรไกลอ่ะเมื่อกี้ บ้าไอ้ห่าไม่มีใครตีได้หรอกเฮีย ขี้โกงเฮีย
โอ้ยกูค้างเออหายละ
Too easy evil แม่งหันข้างตีกูแบบ
อุ้ยไอ้เหี้ยเผลอหลุด
เจ๋งมาก
เผลอหล่นไอ้เหี้ย
เออหล่นด้วย
ค้างๆนิดนึง รู้สึกค้างๆอ่ะ
อืม เอาแค่นี้เลยไล่เลย
ได้เลย
กูไล่เองกูไล่เอง
เฮ้ยไอหมอนี่มันยึก
โลกเหี้ยไว้แต่
ยึกยักกับกูเหรอเฮีย กูแดกพายไล่แม่งเลยสัตว์
ก็สับสิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหืมไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยบ้าน
กูอยู่กูอยู่
ไหวปะ
อ๋อโอเคค่ะ ทัน
ยาวะยาวะกูเฝ้าบ้านมึงยาวะ
อุ้ย ไม่ได้ดิ
นายแฮก
แค่พ่อมึงไอ้เหี้ย <laughs> มึงดูจะหันน้ำไอ้สัตว์ เอ้ยกูได้เพชรสิบห้าเม็ดว่ะ
อ่ะอัพถ้าอัพได้ก็อัพ
อัพเพียเลยว่ะ
damage ได้ปะ
ไม่ได้
เกาะ
ไม่ได้
เอาเฮียอะไรไม่ได้เพชรสิบห้าเพชร งั้นคุณก็อัพเจนไดมอนด์ไปซะ
โอเคได้
มีคนล่องหนไปบ้านเรานะ
ไม่เว้ยแน่จริงก็มาเดี๋ยววะกูสู้ไซเลน <laughs> มาเดี๋ยววะกูมีพายนะเพื่อน แต่แหละกูมีพายนะเพื่อน
ต้นไม้ มึงอย่าทำอะไรโง่ ถ้ามึงยังไม่อยากตาย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ โถยหนัดดีอ่ะ
You are useless
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยด่ากันเองอะไรเหี้ย
การด่า ก็อยู่ในกล่องสิบหก
ด่ายูเลตตายแบบไร้ค่า โบรไอ้โง่มึงอะออกไปซะ
ไอ้เหี้
กูต้องการนะเพื่อนไอ้โง่กูต้องการให้มึงออกไป
ย
มึงอะหยุดมึงอะไรประโยชน์
เหี้ยแค่ขาตัวไอ้เหี้ย
มึงอะไม่มีก่อ ออกไปซะ
เกิดการทะเลาะกันเองเหี้ย
มัน
เอ้ยมี emerald ไหมยืมหน่อยดิ
กูใช้หมดแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เอาไป
ท่านทำให้ผมเนี่ยผมมีแค่สองเม็ดเอง
เดี๋ยวในกล่องเอามาในกล่องเดี๋ยว
ในกล่องละ
กูอยากได้กรอบไม่ใช่หรอ
เอาไป แอปเปิลหมดยัง
อ่าแอปเปิลยัง โอ้ไม่ต้องแอปเปิลหรอกไอ้เหี้ยขาดนี้ละ
งั้นกูเก็บไว้ในกล่องแล้วกันถ้าหมดค่อยไปเอา
เจรอด้วยชี
งับ มันจะจบแล้ว
อยากมีซีนบ้างอ่ะ
เน็ก <laughs> แอนไอ้เหี้ยยังยังทะเลาะกันไม่เลิก
มึงไปไหนไอ้คุยสับแม่งเลย
แฮก
<laughs>
ไอ้กูยังชอบเลย
เหี้ยเลย
Go how ไอ้ได้
ถ้ากูสับมึงอ่ะ
ดิรอนไอ ไอทูฟูดาเบส
ไอ้เหี้ยตายเลย
มันบอกว่ามันบอกว่ามันบอกว่ามึงแฮกเว้ยเพราะว่าเมื่อกี้มันเห็นมึงกับฟูดาเบสเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เจ็บ
ไอ้เหี้ยกูปวดหัว